สามขุมพลังสำคัญกระชากความฝันให้กลายเป็นจริง ขุมพลังที่หนึ่งพลังแห่งความชัดเจน จิตวิญญาณเดิมแท้ หรือที่หลาย ๆ คนเรียกว่าจักรวาล หลาย ๆ คนเรียกว่าพระเจ้า หลาย ๆ คนเรียกว่า inner wisdom มหาปัญญา source energy พลังต้นกำเนิดแหล่งที่มาตัวตนที่คุณจากมา อะไรก็แล้วแต่เขามีหลายชื่อมากนะคะ แต่สิ่งนั้นคือจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณ เขามาอาศัยอยู่ในรูปกายนี้ เพื่อให้คุณฉายศักยภาพ เพื่อให้คุณสำแดงฤทธิเดชในการเป็นตัวเองที่แท้จริงของคุณ คนข้างในคุณเขาอยากบอกกับคุณเขาสื่อสารกับคุณอยู่แล้ว แต่คุณจะไม่เคยได้ยินเขาเลย ถ้าคุณหลุดจูน ซอสเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น คุณ connect กับเขาไม่ได้ เมื่อคุณเงียบให้ได้ยิน เมื่อคุณฟังเสียงซอส เมื่อคุณอยู่ในดินแดนด้านบวก เมื่อคุณรู้สึกชื่นชมยินดี เก่งขึ้นในทุกๆวัน คุณจะได้ connect กับเขา นอกจากชัดเจนแล้วเนี่ย มันคือการชัดเจนรู้แจ้งเห็นชัด เธอต้องรู้ในสิ่งที่เธอทำ เธอต้องเป็น expert ตัวตนอันสูงส่งของเราคือใครในโลกของจินตนาการ จินตนาการถ้าชีวิตเนี้ยคุณได้ดั่งใจทุกอย่าง หน้าตาชีวิตของคุณจะเป็นแบบไหน จินตนาการว่าคุณมีความสามารถเทียบเท่ากับพระเจ้า คุณมีความสามารถแบบอันยิ่งใหญ่ นี่คือการคิดจากจินตนาการ พอเราชัดเจนเราเห็นตัวเองชัดแล้วอ่ะ มันเกิดขุมพลังข้อที่สองค่ะ นั่นคือพลังของความกล้าหาญและศรัทธา พอเราชัดเจนปุ๊บเรากล้าหาญและเราศรัทธาในตัวตนที่เราเป็นมากพอจนเราไม่แคร์ว่าใครจะพูดอย่างไร แค่เราคนเดียวมันก็เพียงพอแล้วอ่ะในการแบบลงมือทำเพราะว่ามันแบบมันคุ้มแล้วชาตินี้ที่ได้ทำอะไรแบบนี้อ่ะเพราะเราได้ทำตามเสียงของ source energy จริงๆ เสียงของแบบตัวในจริงๆ เสียงของจิตเดิมแท้ที่เราเกิดมาเพื่อจะเป็นมันอะเพราะทุกคนมีเสรีภาพที่จะเลือกเป็นในแบบที่เขาต้องการ ฉันจะทำให้ความฝันของฉันที่หลายคนอาจจะเคยดูถูก ฉันจะเปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นพลังความรัก เป็นพลังความศรัทธา เป็นพลังความชัดเจน เป็นพลังแห่งความกล้าหาญที่จะลงมือทำให้ภาพฝันของฉันมันเป็นจริง พลังข้อที่สามนั่นก็คือพลังแห่งความรักและความซื่อสัตย์ที่มีต่อคนที่ต้องการเป็น ทุกครั้งเวลาที่เรามีเป้าหมายเรามีความปรารถนาก็เหมือนกับคุณมีรถยนต์อะเป้าหมายมันเหมือนรถยนต์ที่ขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้าใช่ป่ะไอ้จังหวะที่คุณกล้าหาญและตัดสินใจลงมือทำเพื่อให้เข้าใกล้กับตัวตนคนที่คุณต้องการเป็น มันเหมือนน้ำมันที่ต้องเติมมันคือเชื้อเพลิง ในการทำให้เป้าหมายของเราทุกคนขับเคลื่อนไปในทุกๆวันในจังหวะที่เรายังไม่เกิดปรากฏในจังหวะที่ความจริงผู้หญิงคนใหม่เวอร์ชั่นของเราคนใหม่มันยังไม่บังเกิดปรากฏเป็นตาเนื้อ แต่สิ่งที่เป็นน้ำมันที่หล่อเลี้ยงให้มันเป็นไปได้อยู่เสมอ สิ่งเหล่านั้นคือการฝึกจินตนาการ ถ้าคุณได้ไปอ่านประวัติทุกคนรวมถึงนักกีฬงนักกีฬาคือทุกวงการเอาเป็นว่าความสำเร็จทุกวงการใช้ศาสตร์แห่งการจินตนาการทั้งหมด การทำสมาธิจินตนาการมันเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ตอนที่คุณไม่จูนซอสมันไม่มีผลลัพธ์อะไรที่มันฟิน เพราะซอสไม่ได้อยู่กับคุณในตอนนั้นยังไงมันก็ไม่ฟิน คุณก็จะทำงานแบบ force action ทำงานไปเป็นโรคไปทำงานไปเข้าโรงพยาบาลไป คือมันก็สำเร็จเหมือนกันแต่มันแบบเหนื่อยมาก ได้รับความสำเร็จภายนอก แต่ภายในกลวงโบไม่รู้สึกมีความสุข ไม่รู้สึกเติมเต็มรู้สึกแบบขาดวิ่นตลอดเวลารู้สึกว่าแบบทำไมแบบชีวิตมันแย่จังวะทำไมต้องทำแบบนี้วะทำไมแบบเพราะมันไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นเนื้อแท้ของตัวเอง มันก็เลยใช้ชีวิตเหมือนแบบหมดพลังไม่มีพลังไม่มี energy เพราะไม่ได้ทำจากความรักไม่ได้ฟังเสียงภายใน ไม่เคยเห็นตัวเองแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง จงประทับประทาบความฝันของตัวเองไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไอ้สามขุมพลังอันยิ่งใหญ่ที่มันอยู่ในตัวคุณ มันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วตั้งแต่เกิดมา อย่าหลุดการจูน จง stay จูนด้านบวก จงกลับไปเป็นความรักให้ได้มากที่สุด จงกลับไปจูนซอสให้แนบแน่น มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับซอสและการทำสมาธิ นั่นแหละ